มาเด้อขวัญเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ยังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักอยู่เด้อวันนี้สิพากินส้มตำข้าวถ้วยน้อยๆนิดหน่อยนะคะไปกินแค่ถ้วยเดียวเนาะปกติกินเป็นหม้อเนาะและก็กินตัวขนมจีน แคบหมูแล้วก็มีผัดหมี่ปาดอย่าบ่หมดเด้อยังมีไก่เด้อไก่ย่างเขาสวนกวางของโปรดโอป้าก็คือไก่ย่างเด้อแต่ว่าเนี่ยหมดเนี่ยก็กินนะ ยังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักบางทีก็สงสัยเจ้าของคือกันว่าลดน้ำหนักอยู่บ่แล้วก็เรากำลังจะกินฮอทอนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเฮ็ดให้เราเวลาเรากินอาหารหนักๆนี่มันสิเฮ็ดให้เราย่อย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 สลายได้ดีนะครับบ่แม่นขี้แตกเด้บ่ได้กินให้ขี้แตก กินให้มันย่อยให้ลำไส้เฮ็ดงานดีให้มันย่อยสลายดีๆนะครับเพราะว่าดูจากมื้ออาหารที่กินหนักเหลือเกินนะครับแต่ละมื้อบางคนแทบบ่เชื่อว่าเอ้ยนี่มันลดน้ำหนักบ่ฮึมันก็กินหลายแท้ลดน้ำหนักป๊าส้มตำคือหลายแท้แบบว่าแม่ค้าดีใจหลายไปซื้อเขาเลยแบบอ๋อดีใจไปซื้อเขาเขาเลยให้หลายแรงแล้วก็ตอนนี้ก็มีผัดหมี่ป๊าดกินผู้เดียวบ่หมดดอกเด้อแต่ว่าโซซื่อๆวันนี้เราก็ใส่หมวกเด้อเด้อ เราใส่เป็นกระด้งที่เป็นอันแนวนึ่งข้าวเหนียวบ่เขาเรียกเขาเอิ้นว่าแนวนึ่งข้าวเหนียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไปมันสิสวยเนาะโอ๊ยอายพี่เขยจังเลยนะเขาเข้ามาเบิ่งโอ๊ยเขากินเนี่ยถ้วยเดียวปะโถกินได้ยังใสถามว่าอิ่มบ่ก็บ่ดอกแต่ว่ากินไอ้เจ้าตัวนั้นเอาเนาะผัดหมี่อ้อแซ่บจริงๆก็เป็นน้ำที่แบบดูแลลำไส้ให้เราย่อยสลายแต่ว่าสแต็กใส่แก้วไวน์นะคะให้มันดูดีมีชาติตระกูลเนาะก็จะได้แบบแบบดูเลิศๆเวลากินอันนั้นมาฉีกไก่ก่อนฉีกไก่เข้าไปโอ๊ยกินไก่แล้วก็โอ๊ยลืมใส่ช้อนเอาใส่ช้อนโอ๊ยอีนี่ใส่ช้อนบ่ตรงกันแทนที่จะใส่ช้อนกลางใส่ช้อนยาวเนาะกินส้มตำก่อนเด้อกินส้มตำก่อน แซ่บคักเด้อแม่ค้าดีใจหลายที่เราไปซื้อแหมให้หลายบักคักเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันจริงๆที่ใส่อันอีกระด้งนี่เพราะว่าแบบแสบตาเหลื่อมตาเนาะไฟแยงตาเนาะก็เลยใส่กระด้งนะครับจะได้แบบว่าบังแสงแยงตาเนาะโอ้แซ่บหลายส้มตำแหมเป็นส้มตำไทย โอป้าเป็นคนอีสานแต่ว่าบ่มักกินปลาร้าบ่มักกินกะปิแหมสูก็เลยมักกินตำไทยร้านนี้ก็อยู่จะแถวหนองประจักษ์นะเขาเรียกว่าส้มตำซอยเบญจางเนาะครกละ40 บาทได้หลายบักคักเด้อบ้านเราอยู่ต่างจังหวัด <laughs> ถุยนะคะบ่กินกะถุยถุยก้านพริกเนาะให้พริกหลายๆนะคะก็มักกินเผ็ดๆเผ็ดๆเอาแซ่บกินผัดหมี่กันเด้อผัดหมี่แซ่บหลายเด้อผัดหมี่ใส่เลือดไก่กินโซอีกสแต็กห่ามึงเอ้ยแซ่บหลายเด้อ บ่ซะบ่อ้วนได้ยังใส่แต่ก็ให้เชื่อนะครับว่าตอนนี้เรายังอยู่ในโปรแกรมลดน้ำหนักอยู่เด้อกินโดยแคบหมูมึงย้านอ้วนแต่มึงกินแคบหมูโอปป้า <laughs> บางคนดูมาถึง EP นี้ก็เริ่มสิสงสัยว่ามันสิลดน้ำหนักได้บ่น้อบัดเทื่อนี้เนาะ15 กิโลใน60 มื้อมันสิเป็นไปได้จั่งใด เดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวค่อยเบิ่งเราจะมีโปรแกรมอันออกกำลังกายของเราอยู่เด้อการลดน้ำหนักจริงๆบ่ต้องอดข้าวบ่ต้องนับแคลอรี่หรอกโอ้ไผสิมานั่งนับปานนั้นเอาบ่แซ่บพร้อมกินอาหารคลีนก็บ่แซ่บโอปป้าบ่มักกินอยากจะกินแนวแซ่บๆเป็นหยังลดน้ำหนักต้องทรมานจะมีความสุขบ่ได้บ่คะ เนี่ยเห็นบ่เราก็กินห่อท้อนคู่กันไป กระแดะเนาะใส่แก้วว่าเอาซีดโอ้แลดูเหมือนกินไวน์นะบ่แม่นไวน์เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องมันเป็นฮอทอนของแบรนด์อินฟินิตัสเพิ่นส่งมาให้ก็กินแซ่บแซ่บมันจะเป็นรสออกหวานๆออกอมเปรี้ยวแต่บ่เปรี้ยวหลายดอกก็แซ่บอยู่ใส่แก้วไวน์ให้มันดูดีมีชาติตระกูลเนาะโซก่อนเด้อตอนสุดท้ายเนี่ยส้มตำไทย แซ่บหลาย เอาไว้มาซอยกันลุ้นใน60วันนี้เด้อขอบคุณสำหรับการกด Subscribe และกดติดตามขอบคุณครับ